กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ สังกัดกศน.อำเภอกุฉินารายณ์ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ นำทีมโดยนางไพบูลย์ จันทร์พรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุฉินารายณ์ กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 194 หมู่ 7 บ้านศรีประทุม ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีบุคลากร 3 คน 1. นางยุพราชแท่นแก้ว หัวหน้ากศน.ตำบลเหล่าใหญ่ 2. นางสาวกนิการองชัย ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน และ 3. นายสรายุทธสมทิพย์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อเข้ารับการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ มีนักศึกษาระดับม.ต้น 53 คน ม.ปลาย 108 คน รวม 161 คน ได้รายงานข้อมูลในระบบข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบทุกกิจกรรม มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการจัดการออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งผู้เรียนรับทราบโดยทั่วกัน มีนักศึกษาที่เป็นแบบอย่างด้านใดด้านหนึ่ง ตัวอย่างนักศึกษากศน.ตำบลเหล่าใหญ่ที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมจริยธรรม นายเนติพงศ์ศรีโพนทอง นักเรียนนายสิบตำรวจ นายสมนึกใจสิริ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขต 1 ตำบลเหล่าใหญ่ นางสุนันท์พรหมเจียม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขต 1 ตำบลเหล่าใหญ่ นายบุญสถิตจิตจักร กำนันตำบลเหล่าใหญ่ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 62 ผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 87 ผู้เข้าสอบเอ็นเน็ตคิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 78 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำทุงพื้นเมือง การปักลายผ้าพื้นเมืองด้วยมือ การปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจร การแปรรูปพืชสมุนไพรขิงและกระชาย ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายคิดเป็นร้อยละ 90 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมการดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ โครงการให้ความรู้การป้องกันและควบคุมการติดเชื้อไวรัสโคโรนา ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง คิดเป็นร้อยละ 92 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้ 1 ชุมชน 1 นวัตกรรม การพัฒนาชุมชนถิ่นไทยงาม โคกหนองนาโมเดล โครงการอบรมออนไลน์ การป้องกันวิกฤตการณ์จากเชื้อไวรัสโคโรนา ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 90 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการขยายผลถอดองค์ความรู้ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการให้ความรู้ครอบครัวต้นแบบปลูกผักสมุนไพรต้านภัยโควิด ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ 90 คุณภาพผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่เป็นแบบอย่างได้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น 50 ชั่วโมง หลักสูตรการเลี้ยงไก่พันไข่ สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ กลุ่มเป้าหมาย 11 คน เป็นแบบอย่างที่ดีจำนวน 7 คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรม DIY มะกรูดหอมใบเตย กิจกรรมตอบคำถาม กิจกรรมออกกำลังกาย ณ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ 8 บ้านเหล่าใหญ่ ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีผู้เข้าร่วมโครงการคิดเป็นร้อยละ 100 งานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการท่องเที่ยว โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad เป็นสถานที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้มาใช้บริการได้แก่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้การศึกษาดูงาน โดยในปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ มีคณะมาศึกษาดูงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม จำนวน 15 ครั้ง มีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการเป็นสถานที่ตากข้าวในฤดูเก็บเกี่ยว และเป็นลานออกกำลังกาย ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ได้รับรางวัลที่ 1 กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2563 คุณภาพของผู้รับบริการการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการปักลายผ้าพื้นเมืองด้วยมือ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นต้นแบบเป็นที่ยอมรับได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่คิดเป็นร้อยละ 30 ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่อง กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่ดำเนินงานร่วมกับกศน.ตำบลเป็นประจำต่อเนื่อง กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ มีชุมชนบ้านเหล่าใหญ่ เป็นภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งผลให้ได้รับรางวัลชุมชนโอท็อปนวัตวิถีระดับประเทศ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ชื่อเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมือง กศน.ตำบลเหล่าใหญ่ได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจากภูมิปัญญาวิถีและวัฒนธรรม โดยได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาต่อยอดหลักสูตรการพัฒนาอาชีพของกลุ่มอาชีพในชุมชน เช่น หลักสูตรช่างตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรปักลายผ้าด้วยมือ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นเสื้อภูไทโบราณ เสื้อเย็บด้วยจักรปักด้วยมือ เสื้อภูไทประยุกต์ โดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐาน จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ส่งผลให้กลุ่มอาชีพมีรายได้ สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาว ชุมชนมีความรัก ความสามัคคี มีความซื่อสัตย์ สามารถพัฒนาชุมชนให้เป็นโอท็อปวิถี จนได้รับรางวัลชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านเหล่าใหญ่ในระดับประเทศ โดยมีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องจากชุมชนภูไทมีการสืบสานวัฒนธรรมด้านการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษ จึงเกิดแนวคิดเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม พัฒนาลวดลายสีสัน รูปแบบและพัฒนาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งเป็นการสร้างรายได้สร้างงาน จึงรวมกลุ่มกันจัดทำกลุ่มสตรีหมู่ 7 โดยทางกลุ่มยึดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากบรรพบุรุษจากการปักเย็บลายผ้าด้วยมือ และได้พัฒนามาเป็นเสื้อภูไทประยุกต์ เพื่อใช้ในงานวันสำคัญ เช่น ประเพณีงานแต่งงาน งานบุญเดือนสี่ ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นต้นแบบให้หน่วยงานสถานศึกษาอื่น ได้นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นไปพัฒนางานต่อไป ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ